ไปหาอะไรเล่นที่งานฉลอง 40 ปีของ KFC กัน สวัสดีครับ ผมเว็บครับ เข้ามาก็จะเจอกับของขายต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ไม่มีหน้าผมด้วยว่ะ อ้ออันนี้เสื้อแบมแบม ตรงนี้จะเป็นบูธถ่ายรูป 360 องศาครับ เป็นยังไงไปดูกัน ออกจากบูธถ่ายรูปมาก็จะมีเกม VR ให้เล่นครับ บอกเลยว่าตัวตัวกันได้นะ โทษครับ โทษครับ ผมกากโทษครับ โทษครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบูธสำหรับพิมพ์ลายกระเป๋าผ้าครับ ซึ่งเขาจะให้เราสร้าง character โดยมีให้เลือกฟังก์ชันเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะให้ถือไก่ถือไอติม ใส่หมวกถอดหมวกผมยาวผมสั้น เลือกตามที่ชอบแล้วก็เอาไปปริ้นกันเลย เขาจะให้เราเลือกได้ว่าจะให้พี่เขาช่วยเขียนให้ก่อน หรือว่าเราจะเขียนเองก็ได้ อันนี้ผมรบกวนพี่เขาเขียนเป็นชื่อช่องให้ หรือว่าจะเอามาเขียนเองก็ได้ไก่น่ารักน่ารัก หรือว่าจะเป็น
No!
ตัวอะไรก็ไม่รู้ ต้องไปถามแฟนแล้วล่ะ คืออยู่ดีก็ได้ไอ้จวดมา เอ้ยทำไมมันจบอย่างเงี้ย ขออะไรน่ารักน่ารักทำไมมันจบด้วยมีมา ก็ในบูธในงานก็มีประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็จบเพียงเท่านี้แหละเนาะ ขอบคุณมากครับ มันจบอย่างนี้ได้ไงอะ